你放松。 รอบสวยด้วยกันครับผมัอยานเชวัดก็ล้วกันครับผมในรอบนี้ฮะ เป็งครบพระบองบอโดดเอาโดดท่อดาจักกระพลจูลในจูลก็ควายไรไหยก็เนียมไสจูลก็หอยไสไหยก็เนียมไสมันอยู่บองคอควายจับมันโผมโดดบายสรบเมนมันอยู่นึ่งออยกงปากรอชายไปมันอยู่กงปลากับรอชายตรงนี้เวปลาตกปราบมาไม้บองสาธุอโยเว มันยัวคณะไปจับปรายศรีทรัพย์ให้มันยัวบอกไปจับปรายศรีแปลกปี่สรรสัยรดตโนนสกไฉ่ปี่ใสบอกโนโนนั่งสรขไดประบองมันเหลยกายกะเรษฐ์พารเกเรยเรย หมราวัลน้ำใจทุกท่านด้วยคับหมดรอบจะมารอบขอบคุณครับผมขอบคุณครับอ้อครับผมเสดยจิตสมัดรนาเตน้องให้่นจับมือเนยนาร้องมือโซ่ไม่ต้องจับหรอกจับอะไรดีจับหามโอ้ยขอบคุณนะฮะสำหรับที่จับมือเจ๊จ๋าเจ๊จ๋าไม่ต้องจับมือครับจับอย่างอื่นเลยนะครับผมขอบใรครับรอบนี้โอ้ย อออของท่านผู้ช่วยกบอีกแล้วครับวันนี้ฮะกอท่านผู้ช่วยกอบหมูก้าหนึ่งรอบครัเมียเช่าครับผมน้องปลาเนะมียเช่าน้องปลานะครับผม